SanMinifarm สวัสดีครับนะก่อนจะปล่อยงัวครับนะมื้อนี้ บรรยากาศครับฝนหลังฝนตกครับเนี่ย หลังฝนตก ตกหอดเช้าหอดสายไปแล้วครับนะมันจะหยุดไป มาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจักหน่อยนะ หานเฮาอยู่ไสล่ะ มื้อนี้วันที่เท่าใด20บ่9 20เนาะโดยประมาณ20นะถ้าเดาบ่ผิดวันอาทิตย์น่าจะเป็น20ถ้า20 20บวก16เดือนกับอีก14เดือนอีก6วันบ่ หารเดือน6มื้อครับนะ เดือนกับ6วัน จังได้เนี่ย นี่น้ำฝนตกนะครับเนี่ย เขาล่มเลยพุ่น หมูงามลม นี่ครับ เดือนกับ6มื้อครับนะหารหน่อย9ตัวครับรอบนี้ น่าจะรอบที่4ครับนะ มันก็ฟักเพิ่นไข่อีกแล้วครับนะไข่ได้3ฟองแล้วนะ2เห็น2หรือ3เนี่ยครับท่านเขาไปเบิ่งอีกรอบนะ แต่หลักๆ2เนาะบ่ผิดนะ2แล้ว แต่ว่ามันหลายมื้อนะจะตีเป็น3เพราะว่า เพิ่นหมอบใหม่อยู่เพิ่น เอาไปไกลบ่ไปไกลนะครับนะเพราะว่า แข็งแรงแล้วเพิ่น ถ้าไปไกลเพิ่นสิย้ายไปไกล นะ เอาส่ำนี้ล่ะให้เพิ่นอยู่ประมาณนั้นนะ นี่ครับส่วนที่พักสำหรับ น้องสวยนะครับนะอาจจะ เปลี่ยนชื่อให้เราก็ได้ครับ เปลี่ยนชื่อให้ตาม FC นะทั้งสองท่านเพิ่นมานะ อันนี้ก็บอกว่า ออกพรรษาอันนี้ก็พอพรรษาเอา เปลี่ยนเป็น น้องสวยเป็น สวยพรรษาบ่ชื่อพรรษาแล้วกันนะครับนะพรรษาน้องพรรษาเขาก็จะ อยู่นี่ครับนี่ มาอยู่นี่ก็แม่นะครับแม่แดงนะครับนะนี่พื้นที่ฟางเขาจะหมดแล้วครับนะจะหมดแล้ว เหลือบ่ถึงสิ้นเดือนนะครับนี่เบิ่งลักษณะแล้วเนาะอาจจะต้องไปหามานะครับนะ ไปหาซื้อมาละคือครับนะ ไปหามานี่อยู่นี่ก่อน ช่วง เอาหมูออกไปเพิ่นอยู่นี่ครับนะ แม่แดงอยู่นี่ครับน้องพรรษานะครับนะ มาทางนี้ครับมาเบิ่งกันก่อนนะ นี่พื้นที่เคลียร์ออกครับนะ เป็นพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับนะเพราะว่าSanMinifarm ไปเลี้ยงซุ่มใหญ่นะครับนะ แต่มื้ออื่นยังสิได้ไปหามื้อนี้ให้เพิ่นหาก่อนเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วพอดีน้องสาวอยู่เพิ่นอาจจะ มีเวลามาเบิ่งนะครับ คอกของSanMinifarmเองนะครับนี่ ฮ้อน ตากแดดมันฮ้อน ฟางหมดก็กินส่ำมีครับนะ เกลี้ยงฮางเลยครับ เป็นจั่งใด <laughs> บ่มีฟาง ปัญหาคือนี่ครับเนาะ ยังหล่มอยู่ เพราะว่าฝนยังบ่ทันหายไป ฝนยังมาใหม่อีกรอบครับ หลังคาอาจจะรั่วแหน่จักหน่อยครับนะ น้ำลงมานะ ในคอกหล่ม แกลบเฮาก็บ่มีครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้สีข้าว เสียงอาจจะค่อยๆ นะครับเนาะ เสียงค่อยๆ เนาะ ตื่น พูดถึงว่าตื่นก็บ่ตื่น ยามเช้าครับนะ อาจจะบ่ทันเต็มที่นะครับ เสียงอาจจะบ่ใสครับนะ สิแหบ สิแหบครับ อ้าว นี่ ก้อนคำเนาะ ก้อนคำยังไม่ได้กินอะไรเลย ฟางก็หมดนะ ในอึ่งเผาครับ จักท้องบ่ท้องครับ ตัวนี้บ่ฮู้ครับนะ จักเป็นสัตว์จักท้องแท้ อึ่งเผา ส่วนทวีทรัพย์นี่น่าจะท้องแท้อยู่ครับเนาะ ส่วนกับคำแพง คำแพงก็ก้ำกึ่งอยู่ครับเนาะ คันท้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีแฮงครับเนาะ คำแพง เพิ่นบ่ค่อยสดใสมาเป็นเดือนกว่าๆ ละ จักเป็นนำหยัง หรือว่าอาจจะเป็นตอนที่SanMinifarmไปถอดขี้ออกแล้วเพิ่นตื่นครับนะ เพิ่นโดด อาจจะตื่นมาแต่พุ้นนะ อาจจะเหงามาแต่พุ้นหรือเปล่านะครับเนาะ ก็อย่างอื่นก็บ่เห็นนะครับ แต่ไปในฝูงก็บ่เห็นครับ แต่อาจจะไปนำหมู่นำฝูงก็มีตำกันหยังก็บ่ฮู้ตัวนี้ครับนะ เฮาบ่ได้ติดตามตลอดนะ ตอนที่ไปกับหมู่นี่บ่ได้ติดตามนะครับนะ นี่ครับ คอกก็ถือว่ากว้างบ่ ก็ได้อยู่นะครับนะ แต่ว่าที่มันเบิ่งแคบๆ ก็คือแบ่งเป็นล็อกนะครับนะ แบ่งเป็นล็อกให้เพิ่นอยู่นะครับเนาะ บ่ซั้นมันตำกันนะครับนะ นี่เอาออกมาใหม่ครับนี่ ยับออกมาจากแม่สมโชคกับโชคทวีนะครับ ออกมาอยู่ข้างนอก ก็บ่เป็นหยังครับนี่ ตอนแรกๆ ก็คือจะมีปัญหาอยู่ หลังๆ ก็นอนนำกันอยู่นะครับ โชคทวีกับน้ำตาล เบิ่งง่ายๆ แต่ก็อยู่นำกันได้ แต่ว่าพุ้นออกมาบ่ได้เลยครับ แม่พุ้นโฮมพุ้นครับนะ ออกมานี่หมู่นี่บ่มักครับนี่ นี่ก็สู้กันอยู่นี่ สำหรับนางน้อยนี่ น้องน้อยเรานี่ แม่เพิ่นก็เข้าไปอยู่แทนนะครับ เพิ่นเข้าไปอยู่กับน้องสาวหล่าเพิ่นนะ เอาฉายาใหม่ครับมา สมญานามใหม่จากน้องสวยเป็นน้องพรรษานะครับนะ เอา นี่ก็เป็นของพ่อฟันครับ จะลุกเฮ็ดหยัง เห็นคนน่ะจะลุกเฮ็ดหยัง นอนไป ลุกไหมเฮาลูบแบบนะ เอาไป นอนไป นอนไป เอ้ย เฮาบ่ทันได้มาเบิ่งพรรษาน้อย เอ๊ะ ฉายาใหม่เต็มตัวแล้วมะ พรรษาน้อย น้อยน้อยเอ้ย สาวเอ้ย สาวน้อย สาวน้อย สาน้อย อุ้ย น่าจะชื่อพรรษาแล้วล่ะ อ่ะ เพิ่นยอมรับชื่อแล้วเนาะ โอ้ พรรษา สา สา พรรษา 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 หูตั้ง พรรษา พรรษา หูตั้ง พรรษา เออ แสดงว่าได้ชื่อแล้วนะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณเอฟซีนะครับนะ ที่เพิ่นเสนอชื่อมาให้นะ อ่ะ ได้เพิ่นเป็นพรรษาแล้วนะ มาแล้ว สา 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 พรรษา พรรษา หูตั้งแล้ว ปึ๊บ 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 พรรษาน้อย ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว พรรษาน้อยเรา เออ ทักทายหน่อยดิ สาน้อย สาน้อย โอ้ย โอ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้บ่ได้ โอ้ นี่ สิมาเกาจั่งใดเนาะ แม่นยาม พรรษาน้อยเฮา เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย บ่แล้วดอกครับ ทางนี้บ่แล้วดอก เอาน้องน้อยไปขวางกัน ไป น้องน้อยยับไป เออ ก็สิเล่นคือกันเด้ เอาไปขวางให้เนี่ย มันสิบ่แล้ว สิ เบิ่ง เบิ่ง อันนี้ก็สิเล่น สาน้อยแม่หวงเด้ สาน้อยแม่หวง ไหนดูสิ แม่หวงไหม ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เฮ้ย ไหน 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 ขอดูโฉมหน้าหน่อย ฮะ แม่ว่าไง พรรษา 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 พรรษาน้อย จับได้ไหม จับได้ไหม มาแล้ว สาน้อยเรา เข้าวันที่ 2 ครับ มื้อนี้เนาะ มื้อที่ 2 ครับ กินนมแล้วนะครับ กินแต่มื้อวานแล้วเนาะ นมก็กินเรียบร้อยนะ แข็งแรงดี แม่เพิ่นก็ให้ยาปวดหัวอักเสบกับยาบำรุงเรียบร้อยครับนะ มื้อวานเนาะ ให้เบิ่งเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดตรงคอ มีบวมบ่นะ ให้เบิ่ง บ่เป็นหยัง ทั้งสองฝั่งโอเค ปลอดภัยครับนะ ให้ยาไปเรียบร้อยนะ เหลือแต่พรรษาจะให้ พูดถึงธาตุเหล็กทีหลังนะครับนะ ธาตุเหล็กก็น่าจะเป็นวันที่ 3 พุ้นล่ะครับเนาะ จะให้เป็นตอนวันที่ 3 ละกันนะครับเนาะ ให้เพิ่นได้กินนมแม่แล้วเพิ่นแข็งแรงจักหน่อยนะครับนะ ให้สู้กับยาจักหน่อย บ่ได้ให้พร้อมแรกเกิดเลยนะครับเนาะ เป็นหลาน เป็นหลาน เป็นน้อง เป็นน้องครับ เป็นน้าตัวนั้น บ่แม่นหลาน เป็นน้า เป็นน้าเจ้าเด้ โชคทวีนั่นน้าเจ้าเด้ หลังจากยายเจ้า ครอบครัวของเพิ่นครับนี่ นี่เป็นแม่ใหญ่เพิ่น แล้วก็แม่รองลงมาคือนั่นน่ะ สมโชคนะครับนะ แล้วก็ต่อมานี่ก็เป็นน้องน้อยครับนะ น้องน้อย แล้วก็เป็นนั่นนะครับนะ พรรษาน้อย น้องสวยพรรษา แล้วก็เป็นนี่ครับนะ นี่หลานเพิ่นนะครับ นี่เป็นหลานหมู่นะครับนี่ สำหรับโชคทวีนี่ เป็นหลานทั้งสามตัวนะครับ เป็นหลานสองตัวครับนะ เป็นลูกสมโชค แต่เป็นหลานน้องน้อยครับนะ แล้วน้องน้อยบ่สู้หลานนะครับนะ วัดกันแล้วก่อนย้ายคอกออกมา บ่สู้กัน วัดกันแล้วครับ เดี๋ยวมานอนอีกแต่เจ้าของครับเนี่ย นี่ก็น้องสาวเพิ่นครับ น้องสาวเพิ่น โอ้ย อย่าไปเบียดลูกเฮ็ดหยังซั่นเด้เกาะ หึ เบียดลูกเฮ็ดหยัง คอกใหม่ครับ เป็นคอกสมโชคนะครับ ตรงนี้นะ ตีอัดเรียบร้อยนะ บ่ให้เพิ่นออก บ่ให้ฟิวนะครับ ให้งัวน้อยเพิ่นออกไปได้ ฟางก็หมดแล้วนะครับนะ ก็กินตามมี มีตามกินนะครับเนี่ยนะ ก็ปล่อยแล้วเนาะ เดี๋ยว SanMinifarm ไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ กินข้าวเรียบร้อย ห่อข้าวเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออก ได้เวลาออกกันแล้ว ออกกันแล้วนะครับเนาะ อย่ามา อย่ามา อยู่นั่นละ บ่ลูก โอ้บ่ นั่น บ่ต้องมา เอ้ย บ่ไหว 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 ทั้งแม่ทั้งลูก นี่ทำคลอดเองครับเนาะ ออกอยู่ท่ง ก็เฝ้าครับ ก็บ่เชิงว่าเพิ่นออกเองครับ แต่ว่าก็อยู่นำเพิ่นตอนเพิ่นเกิดใหม่เลยเนาะ ให้เช็ดได้หยังเพิ่นตอนเกิดใหม่ครับนะ แม่เพิ่นก็คุ้นอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าอยู่คอกบ่เป็นหยัง แต่อยู่ข้างนอกเพิ่นก็จะแคะแหน่ เพิ่นบ่ให้จับปานใดแม่เพิ่น แต่นี่บ่เกี่ยวครับ เห็นนั่งนี่ไปเลย ประมาณทอฝันครับ ทอฝันจับได้ตลอดเวลาครับเนาะ เพิ่นนั่งก็มาหา ตอนนี้ก็เคยจับเพิ่นแต่น้อย เพิ่นเกิดในช่วงที่งัวน้อยบ่มีครับนะ คือเพิ่นเกิดห่างหมู่นะ เป็นรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันกับน้องน้อย มันเกิดห่างหมู่ครับนะ นี่แม่เพิ่นก็มาเลยนะ เขายาวแต่บ่มีปัญหานะครับ เขายาวแต่บ่มีปัญหา สมโชค ดื้อคือกัน นี่ก็ดื้อครับเนี่ย โดนตลอดแล้วเนาะ ดื้อคือกัน แต่ว่าก็เชื่องครับนะ ลูกคอก ลูกคอก นั่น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  ออกไปก่อนครับ ออกจากสองแม่ลูกจอมมึนกันครับเนี่ย ออกมาข้างนอกครับนะ พุ้น เด็กน้อยเขาก็อยู่พุ้นครับนะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้แต่งตัวกันนะ ไปเอาห่านเข้าคอกแล้วก็จะไปแต่งตัวออก พามันไปกินหญ้าก่อนเนาะ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม